มาก่อนเนี่ยแผ่นละ
อืมเบิ่งไรมันลมกับบอกเฮ็ดได้พอยาวเว้ย
เพราะมันลงอยู่ว่า เนี่ยแผ่นตัวนี้แล้วเลยในข่าวเลยแม่
เออ
งามและสืบใจบาลี่แหละที่เป็นหอยนอนมันไม่ไปแบบนี้เราอะ
อืม พี่นอนเมียบ่ พี่นอนได้หนึ่งเหรอ
อื่นเราก็มาแล้วว่าชีไปตึกบ้านใหญ่มาแล้วว่า
ใคร
พอช้างมันอยากเอา
เออเราชิมือเอาปลาใหญ่มาช่วยจะกิน อืมบอกเราเลยอย่าลืมสมุนในเด้อ มาต้มปลาใหญ่เนาะ
เรามีเงินเราจะเสียเงินมาให้เมียเราเราก็อยากเมื่อเลย
อืมเราอะไรเงินบ่
งั้นเราเบิกเงินบอรี่เลย
โอ้เราจะเอาเงินมาให้เมียเล่าบัดนี้ แม่นว่าพ่อยาว ใส่ผ้าว่าเจ้าได้เงินแต่จะเอาเงินมาให้เมียบ่
คือบ่มีความลับเลยเนาะไฟเนาะ
<laughs> ใช่ชื่อแล้วดิ โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดง เอฟ ซี ที่หักแพงทางช่องสบุญมานาเนาะโดยกลับมาพบกับพ่อในมื้อนี้ ทางสบุญกับพี่พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเลย ขึ้นมาหาทางน้องบุญทวีเนาะมื้อนี้ก็ โอ้ ทางลมทางฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลงมา กี่พุ่นขตาเนาะเลย ไปเนาะ ปดมาสามมื้อ จากที่ว่าสบุญกับไป ช่วยเวียกช่วยงานทั้งสะพ่อกับพ่อแม่เพิ่นอยู่ในอยู่ไฮ่อยู่หน้าแน่มื้อนี้เนาะ โอ้มื้อนี้ก็คิดว่าสิไปแต่มื้อนี้ก็ แต่ว่าได้มามาเวียกก่อน มาเจาะมาเบิ่งทางน้องๆเพิ่นก่อนเป็นจังไดเนาะคือว่า เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแน่แต่ทั้งพ่อยาวก็ ฮอดขั้นใดแล้วเนาะโดยเพิ่นขึ้นโค้งนั่งเกาะหลังคาพ่อพี่น้องเอ้ย คือว่าใกล้จ่อเข้ามาจ่อเข้ามาเลยเนาะ โดยป้าป้า บาทนี่ นาใกล้นี่ก็เพิ่นก็เอา จักตัดเอาแบบเดียวก็ถอพ่อเนาะถอพ่อในหน้าก็ตัดเอาแน่แล้วก็เกี่ยวเอาน้ำแน่มันเก่าไว้ อืม มานั่งเรียกงัวบ่นี่ โอ้ยงัวจะเบิดได้บ่โอ้ เอายังไม่ได้เกี่ยวข้าวบ่
ยังบ่ได้
อืม
เขาบอกนะเกี่ยวได้แต่คนหนึ่งอย่างคนจะได้เข้าจับ
โดย
พ่อนะยัง ฮุบใส่กันนะฮุบของเอ้ยน้องและฮุบของเฮาและฮุบของผู้นั้นผู้นี้
อื
วันนี้นะเขามัดเขาหุ้งอยู่คน
ม โดยใช่หน้าแม่ใช่ หน้าลุ่มมันบ่ตัวลุ่มผู้
เออ
โอ้ลุ่มน้องบุตรวีนี่บ่
เออ
โอ้ ที่ว่าเราเกี่ยวคนเดียวหน้าไผ หน้าเจ้าบ่
ให้เกี่ยวนี่
หน้าน้องบุตรวีบ่
เออ
อืม
ซอนพี่น้องกันทั้งแม่มันหันเด้พี่น้องกัน ทั้งแม่เฒ่ามันหันแล้ว
เพิ่นมาซอยบ่
เออเราอีต้นแล้วว่าไปกินให้ผู้ชายให้เขาใหญ่งัวในวัดแต่เราก็ไปให้ยังเนาะแล้วเราจอ
อืมเราได้มาซอยบ่นี่
เราจอยลูกหลาน
โดย
ท่านผู้ใหญ่นั่นแหละว่าแล้วเนาะเขาเด็กเนาะเนี่ย
แต่มีเงินจ้างเพิ่นตัดให้อัน ในบ้านเฮาน่ะเพิ่นเอาวันหนึ่งสองแสนเพิ่นตัดให้นะ
แม่อะไรเป็นวันโลก
แม่น
มันก็ไล่เลยเนาะสมมุติ
วันหนึ่งสองแสนหรือว่าเพิ่นให้เพิ่นเมา ให้เพิ่นเมาว่าเอิญทำนี่เพิ่นจะเอาน้ำเท่าไหร่
นี่ยังช่อง
โอ้วันหนึ่งสองแสนนี่เพิ่นตัดสี่
ช่องให้นี่
ตัดสองมื้อน่ะกลัวคนเศร้าคน
อืมกว่าฮะแหละ
แม่น
กว่าแล้ว
โดย เตมา เยี่ยมพังพอสร้างเพิ่น โดยเอาไปก็เด้อแม่เด้อ เบิ่งน้องพอสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกงานขึ้นโครงหลังคาบ่ได้มาสามมื้อ โอ้ยพอสร้างเอ้ยบ่ไล่ซ้ำว่าสิฝากความกินฮอดหาเมียกะ
อ๋อเล่นว่า
หาเมียเจ้าบ่เห็น
ดี
โดย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ได้แต่ผักกาดมาฝาก
อ๋อ
อ่ะสบายดีเด้อ
ขอบใจขอบใจโอ
ผักกาด้แล้วก็ซื้อปิ้งมาฝากกับกาแฟ
แน่แน่ใจขอบใจ
โดยบ่ได้ไปสู่น้องๆกินน้ำกัน
แน่
คนเข้าบ่นะ
มัดทั้งมัดทั้งคนยัดคนอันนั้นชุดมันแห้งไง คนมัดกับมากองใส่กัน
อืมเพิ่นว่าแต่กองไว้
แม่น ก็เก็บ
อ่าเราเลาะยังเหลือลำยังเหลือส่งให้ได้เนาะ
เออตอนนั้นสองสามสี่ห้าน้อยได้บัด
อืม
น้อย
โดยเมื่อยเอิ้นหาเราแล้วจักอยู่ไสไปเทียงหน้าก็มีแต่มา
เออนั่นแหละไปทางใดเลย
บ่ได้เข้าว่าสิลักเอาเป็ดเอามาฝากเจ้า <laughs> เราเดือน แล้ววะ เอาผักกาดนี่แหละมาฝากว่าลักเอาอยู่นะอยู่เฮือนเจ้าเองเอาไว้ผักกาดกะ
เป็นหยังดอกขอบใจใจเด้อ
เลย
ยังมีเหตุมุกซึ่งมันยังแทนตลาด
อืม เบิ่งไรมันลมกับบอกเฮ็ดได้พอยาวเว้ย
เพราะมันลงถือว่าเป็นหยังคะแนนมันฝนสิตก ตกเห็ดบ่ได้
แต่ว่าผลน่ะมีได้มื้อนี้
ฝนวิ่งบ่
มันขึ้นสิบมันขึ้นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พุ่นมื้อนี้ ไวเนาะ
ยังแง้มแผ่นตัวนี้แล้วเลยในข่าวเลยแม่
เออ
งามและสืบใจบาลี่แหละที่เป็นไงนอนยังไม่ได้แบบนี้เราอะ
อืม มันขึ้นกับห้องสั่งเลยเนาะ
เนี่ย
อันนี้จักเส้นเนี่ยเอาขึ้นนี่พอ
ใช่
จักเม็ด
ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเซนเนาะพอดี เอาขึ้นลายกับเปลืองไม้สะดาเฮา เปลืองแน่แล้วก็บ่งาม อืม
ยังยอกกันให้อ้ายได้ดิครับ
ดีชื่อปิ้งมาฝากเพิ่นให้ทั้งเพิ่นเพิ่นกินกับทั้งน้องๆเพิ่นทุกคนข่าวเพิ่น
ไอ้เกี่ยว เดี๋ยวหน่อยถูกใจ คนมารีมานี่บ่ไอ้แอนได้ได้ถูกใจ ต้องมาท่ามันเพิ่นเป็นก้อน
เยอะ เออ
งาม
ไปถามหน้าใกล้น่ะเขาเจ้าว่าบ่เห็นเราเห็นเราย่ายงัวน่ะไปแต่เช้าจะไปทางไหนวะ
เกี่ยวเข่านั่นดิ
เกี่ยวข้าวซอยไม่เฒ่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปทงหน้าก็บ่ได้มีคนได้นะไม่เฒ่าเจ้ากะ
เข่าชุกอยู่เนาะในหน้าน่ะก็ชุกอยู่บ่
หน้าเจ้าน่ะยังเกี่ยวบ่ได้ยังเขียวอยู่
โอ้ยคือคือคอยว่าเอาแล้วมันสุกแต่พอสุก
ยังเขียวยังอีกหลายมื้ออยู่หน้าเจ้านะ
โอ้คันซ้ำเข่านี่สิเจ้า
เออ
แล้วอ่ะ
โอ้
ใส่ข่าวที่แอมเพนโซล่านี่ไว้ว่า แล้วเลยแอมเพนโซล่าแล้วเลยอันนั้นวางข่าวแล้วชีมุ่งแล้วคือว่าจบสุดท้ายนะ
อืม คือตัวนี้จบตัวนี้
อืมบัดนี้
ได้งานรับงานตัวใดต่อบัดนี้เหรอ
นี่มันว่าให้เฮ็ดห้องน้ำ ห้องน้ำแล้วเลยก็นั่นนะก็ไปจักขั้นตอนตัวใดไปคมราคากับเพิ่นถามว่าจะให้ก่อต่อเพราะว่าบล็อกก็มีเบิดแล้ว
อ๋อ อืมมีแต่ถ้ามีงบมาเพิ่มก็มีแต่ขย่อยไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยเทื่อเทื่อละ
ราคาซา แม่นแม่น อืม
เทื่อละก้าวเนาะเทื่อละขั้นตอนซะ ได้ดอกเฮือนน้องเพิ่นในช่วงดินเพิ่นคูดดินขึ้นเด้สูง หาเฮือนหาซานมันก็เอา
ตักเลี้ยวเบิ่งห่าอยู่พี่คือว่าต่ำๆแล้วมันขึ้นไปแล้วก็โอ้สูงอยู่
อืม
ว้าเห็นยังแน่ปลาตุ๊บเสียเสียตรงนึงรถเข้าเปล่า โอ้ นักตัวได้แห้งมันเข้ามาไว้เลยกองไว้
เออ
คนแห้ง
โอ้ มุนทวีมัดเองเลยลงมือเองเลย
ว่านี่เบายาวแบบแบบ
เออ
เงาเบาอยู่ แล้ว
ซอยกันเนาะ แล้วผลสิมาได้นี่ อืมเบิ่งก่อนไปเบิ่งขอน้ำน้องๆก่อน เอาแหละมาแล้วนี่เสื้อผ้าเอ้ย ผลมาแล้ว อ่าสวัสดีล่ะ โอ้ยก็บอกกลางแง่งเถอะลูก ก็บอกกลางแง่งว่าเขาสิมันกับมันบ่เฮียบ่ ฮะ
บ่ฮู้ว่ายังฟ้าว่าง
เอออันแม่ยังเขาเลย บ่เอาแง่งกลางแล้วก็จุ่มเจ้าขนมามันจังบ่หล่นหล่นก็มันอยู่ในแง่งเลย ตัดตัวเพื่องออกนี่แล้วก็กลางแง่งลงเลยนี่ อืมให้นะบ่แม่นบ่น่าเจ้านะให้นะ ฮอดใช่ซะฮอดกกบ่านะบ่ อันที่เพิ่นเกี่ยวได้นะไผ
นะ
ที่เพิ่นเกี่ยวหน้าไผ
เอา
ไผจะมาเกี่ยวซอยนะครับ ลุง ลุงเพิ่นมาแต่ไส
เบื่อว่า
บ้านไหนบ้านเพิ่นบกพุ
บ้าน
ฮะ
บ้านเราอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้านนี้
เลย
อืม สาวซื้อปิ้งมาแต่ยังมีพอสร้างแล้วกินน้ำพอสร้างเด้อ
เลย
กินน้ำกันกับเพิ่นเด้อ
มันขึ้นข้างนอนน้ำลาว
คืนนี้
อืม
บ่ได้บ่ได้เหี่ยวใส่เราเรา เราเราเราในเต็นท์นะ
เนี่ย
อ่า
แต่แกขนมมาแล้วเขามานอนน้ำลาว
โอ้
เอาเอามา
หนาว เราเราเราอุ่นบ่
แต่แก
อืม ตัวนี้แบบบ่สุกเนาะหามันอยู่ห่มเนาะ เราปาไปก่อน โอ้ใกล้แล้วนี่เนาะยังเหลืออีกบ่หลายปานใด เกี่ยวไปเกี่ยวมา
หามา
อีกประมาณห้ามื้อก็แล้วเลยเนาะ มันน่าเจ้าหันเลาะต้นไม้นี่ไปห่อนกกวันนั่นไปเท่านี้บ่ตัวนั้นตัวฟังต้นไม้นี่บ่แม่นบ่
ตัวลุงเกี่ยวก็แม่นแหละ
อืมหน้าแบบให้หน้ามันแวกเนาะมันบ่ตรงเนาะ
ให้เกี่ยวนี่มันบ่ตรง
อ๋อลูกน่ะคนในบ้านนี่บ่ อืมเพิ่นมาซอย เราก็ เอาหน้าเราบ่ได้เกี่ยวบ่หำ
หน้าเราใส่รถเกี่ยว
หน้ารถใส่รถเกี่ยว
บ่
โอ้ ซุมเจ้าคือบ่ให้เพิ่นรถเกี่ยวมาเกี่ยวเอาซะหำ
บ่มีเงินให้
ให้เพิ่นเอาเขา เข้าว่าเข้าบ่หลายบ่
ดู
ยันข้าวบ่พอกินเนาะ อืม โอ้มัดยักเดียวยักเดียวเลยบ่นี่หอบเดียวบ่ อ่า หอบเดียวหอบเดียวก็จบเลย ดูง่ายจะมัดเข่าปะ ปะ มัดเป็นบ่จ้ะล่ะ สาวยังมัดบ่เป็นในมัดเข่า <laughs> พาไปเบิ่งปะ
เอาคนเป็น
ฮะ
คน
ฮะ
คนเอา
โอ้เจ้าคนอ้ายเป็นคนมัดคือไม่อ้ายมัดแถวใกล้นี่ใช่ไหม ยังบ่แห้งบ่ ไปทางไหนโค้งพุ่นบ่ ทางไหน เออ แล้วพอสร้างก็คิดฮอดเมียแล้วอยากเมื่อหามิวหาเมียเลย
ร้านเห็นเมียโทรช่องชามเทื่อ โทรโทรกะ บ่ได้เติมเน็ตบาดโทรมันบ่ติดจักเทื่อแล้วเรียกยังไงวะ
เออ คิดฮอดได้ฮะ
วะ แต่ว่าเครียดบ่วะ
อืม
คือเราเงาคือ
กำลังอ่ะพากันนั่งซึมกับบ่ลี่อยู่ดิพากัน
เราเงา
ใคร พอสร้างนะเงาหมดคืน โอ้ บ่เดือนนะบ่ได้เงาอ่ะ บ่ได้กินฮอดภาษาอ่ะ พอสร้างเงาหมดคืนเออน่ะใส่ผ้าอันว่ะ
นอนตากฝนสองคืนแล้ว
เออ
คืนนี่ก็ตกคืนว่านี่ก็พอดีนอนแต่สิแจ้งอย่าอย่ามา
เออโอ้เนาะสองเต็นเลย คักเป็นยังบาทเลย โอ้ได้หมอนน้ำห้อนอีกเนาะ
เออเอาลี่ชื่อให้เด้
อืม นั่นแหละมีกาแฟช่องกับชงเลย มาซื้อมา สี่ซองบ่
ประเภทหมดเลย
เจ้สาวซื้อมาอยู่
นะ
แต่เจ้ากินบ่ได้กาแฟ มันหนาก่อนชิอมติดมาให้นะทำเด้อ
เออเนี่ยตอนเราใส่น้ำเต็มจอดมากิน
หืม เชน้ำเต็มจอกเลย <laughs>
ทำให้มันจาง
พอยาวเราว่าเราชิเมื่อหาเมียเราเราเองนะ
มาช่างนี่มา เห็นช่างลุกแต่เช้าเพิ่นก็ลุกมาได้สามโมงสี่โมงมาอยู่นอนในข้างคอยแล้วบาทนี้
อืม
จากรับก็รับแล้ว
พอ บ่ได้เยี่ยวใช่บ่ทางติ
นอนหนึ่งโทรศัพท์
เอ
คอยก็นอนบ่รับคือกัน
อ พี่ฮอดเมียบ่ พี่ฮอดได้หนึ่งเหรอ
อีหล่อจักลอง
อืม เออ ไก่กลับมาแล้วหำเบย
อื่นเราก็มาแล้วว่าชีไปตึกบ้านใหญ่มากแล้วว่า
ใคร
พอช้างเราอยากเอา
เออเราชิมือเอาปลาใหญ่มาช่วยจะกิน บอกเราเลยอย่าลืมสมุนในเด้อ มาต้มปลาใหญ่เนาะ
เรามีเงินเราจะเสียเงินมาให้เมียเราเราก็อยากเมื่อแหละ
อืมเราอะไรเงินบ่
งั้นเราเบิกเงินบอรี่เลย
โอ้เราจะเอาเงินมาให้เมียเราบัดนี้ แม่นว่าพ่อยาว ใส่ผ้าว่าเจ้าได้เงินแต่จะเอาเงินมาให้เมียบ่
โอ้ คือบ่มีความลับเลยเนาะฝ่ายนี้เนาะ
ใช่ชื่อแล้วดิ
โอ้ชักสืบแล้ว อยู่นำกันกับเพิ่นแน่เมื่อคืนนี่เด้
เอ อ
อ่ามอบเงินแล้วเพิ่นแล้วอยู่นำกัน
อืมใช่ชื่อสืบมาแล้วเขาเขาบนบ่ได้มากก็ไม่ใช่ชื่อบอกเรา
เออ ไปทางไหนก็ได้นะติดตามอยู่นะ
เนาะ อืม ติดตาม สวัสดีแล้วสัตว์ถ้ามีงานต่อกับพ่อย่าก็จะได้อยู่นำทุกเจ้าดนอยู่ดอก
เอาไม่ครับเอามึงอย่าเห็น
อืม
ทางหน่อยไปเลย
กินข้าวเช้าได้หำ
เขากินแล้วกินกับผักค่ะ
กินกับข้าวสั่ง
เพิ่นแล้วทอดไข่ผู้เช่านี่ได้
ไข่ทอดไก่
เพิ่นซื้อเพิ่นได้ก็ลืมแล้ว
ใส่ผ้า
เออใช่ผ้าทอดไข่ชูสร้างกิน
มันถอดเอง
บ่ได้หมายว่าใส่ผ้า
บ่บ่ได้ใหม่
ใส่ผ้าหรือใส่ลม ฮะ
มาไหม
เห็นมโนราประจักษ์บ่
โมราทอดไข่ใหม่บ่
บ่ไม่อืม
<laughs> หาสบายดี โมราเนี่ยว่าสิย่างไปหาอาเจ้าอาเจ้าเราพักผ่อนนะ
ก็คักแค่บ่นอนเราเนาะ มันสิอุ่นแท้บ่
อุ่นว่าใส่ผ้า
ฮะ
อุ่นบ่ของพอยาวตัวแรกของพอยาวนะติด
ตัวนี้
ตัวนี้ของพอยาวของพุ่นของบ่เดือนบ่ อืม พอยาวนั่นเราสิเมื่อเอาเงินให้เมียเราไว้
อ๋อ
นี่สายชื่อบอกเราเราได้รับเงินเดือนเราสิเมื่อหาเมียเอาเงินเมื่อให้เมียเราเพิ่นว่า
แม่นว่าแม่นว่าสภาพ แม่นว่า
เราเบิกเงินนะบอดี้เมื่อคืนนี่เพิ่นว่า
เนาะ
เนี่ยเราสิเมื่อหาเอาเงินให้เมียเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราสิมาไหมเพิ่นว่า
ว่าเราสินอนเมียติ
เออกะสิเมื่อเอาปลาใหญ่มาสู่เฮากินพร้อมเพิ่นว่ะ
อืม ไปเช็ดปากไงคือคือ
น้องเล่าแล้วว่า
โอ้ยบ่มีหรอก
สาวเลาะแล้วเห็นสิมีอีสังมีแต่เป็ดสามตัวเราสิจับไม้เราต้มอยู่
เราเบิ่งบ่ได้มื้อ อืม
<laughs> หาเมียแล้วก็บ่เห็น
เป็ดดิดน้ำบึ้มบึ้มอยู่
อืม
เนาะตัวผู้
ยังนะ
แมงนั่นนั่นเพิ่นน่ะ
มันคำอืมไม่อยากมันลูกแมวน่ะปล่อยมันไป ปล่อยไปดินหากินธรรมชาตินะ
ฮะ เจ้าเจ้าไปนั่นบ่นี่น่ะ
เอ้ยอย่าไปเห็นเกาะเกาะมันแมวจะนะฮะ
ฮะ บ่
เราเนี่ยมันบินมาเราเก็บเอา
บ่
อืม
เอาขึ้นมามันบิน
ก้าวเกี่ยวนั่นกันได้ชนกันได้นี่
มันชนได้บ่
อืม
ตัวพี่มันชนกันนะ
อืม
โอ้นาอืมบุญทวีก็ร่ำให้นึงเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปแล้ว
สิบให้พอดี
ไปบ่ไปปะ
เก่า เก่ามันเรียกสี่ให้
ไปปะไปหาปะ
ปลาเห่า
ไปบ่
ปลา
แต่ยัง ว่าขอบ่ไปมันได้หุ่นหัวส่งข่อยขาดเนาะ หุ่นส่งข่อยนุ่งส่งออกถอยมาใหม่ซะ
มีได้บ่ มีได้บ่
บ่ว่าจะไปเชื่อว่าลายไปไปเมื่อนั้นน้ำบ่มี
ไร
ได้จักตัวว่ามันน่ะ
คนว่าสิบตัวสายฟ้าไปเมื่อนั้นหัวก็ชูงซะ
น้องกูมันบึงน้อง
อืม
เอาลงละใส่ถุงยางไว้
กู
อืม
อืม
จับ
เขาว่าจะเอาหมากถั่วเขียวมาฝากเจ้าอีกแกเมียจะมาหาบ่เห็น หวยเขาไปเลาะ เอิ้นเอิ้นใส่หมู่หนึ่งก็แล้ว
อืม
มันได้ไปเลยแล้วแล้ว
อืมเพิ่น
เราลงไปเกี่ยวข้าวใช่ไหมจ๊ะ
เพิ่นบอกว่าถ้าคนไปเอิ้นใส่หมู่หนึ่งว่าสิมาว่ะเอิ้นใส่หมู่หนึ่งนั่งถ่ากันใช่ไหม มาลักเอาผักกาดให้ซะคนเดียวบ่ประแถบ ชงผู้เมียที่รักผักกาดเขาว่า อาจจะซื้อลาบฝากพ่อย่าทานลาบกับปิด โอ้ยว่ะ
ไปหาเกี่ยวข้าวสิจัดช่วงนี้ฝนตก
อืมนั่นแม่นนั่นไปหาเก็บข้าวเก็บน้ำ
อืม
เราเรามีเงินขายเราก็ไปเลยเรา
ให้เห็นยังจัง
อืม ได้พุ่นน่ะอ้อยนั่งอยู่เตียงพุ่น
มันเข้าบ่
มัดเข่าแต่ว่ายังแห้งบ่คักพุ่นนะ
อ๋อก็ผลลงเม็ดกินนี่เนาะ
บ่แม่นเพราะว่าหาสิเกี่ยวว่านนี่บ่หา
หน่อย
เกี่ยวว่านนี่ทั้งสะพอยังบ่ได้มัดมานี่ ยังแห้งบ่ได้
ชิวเออกัดมือกว่า
มัดก็มันน่ะ หน้าของน้องเพิ่นลุง ลุงในบ้านเด้ออีตนแล้วมาซอยว่ะ ไปถามน้องว่าปูบ่แยงไปบ่ถามปูแยงให้น้องเพิ่นวางเขา
มีแล้วแหย่งเลย
นั่นแหละปะไปถามอ้ายจะปะ
บ่จะยิบให้แน่
กูแล้วบ่
ยังบ่ได้ยิบ เอาโก้
มีแต่แยงแต่บ่ได้ยิบ
ยิบไปแล้วยิบแยงว่ายาบาดนี่เขาบ่เคยยิบแยง
ว่าแล้วมันบอก
ยิบให้อยู่ดอก
เออยังไม่ได้บ่นั่นน่ะ
นั่ง
โอ้เข็มเข็มไล่นี่มีแล้วบ่
อืมนี่เขาก็พูดคือกัน
ต้องมีเข็มแล้วก็มีนั่นน่ะนั่นได้หาไหมไปไปหาอ้ายไป
จ้องให้ครับ
เนาะ
ฟ้ามีเป็นจ้องมีจ้อง
อันว่าไอ้ไม่อันจ้องนั่นน่ะเนาะเด็กจ้องนะ
เปิด
แปะแปะใส่กันเลย
ตี มี
อืม คิดว่า แยงเพิ่นยิบแล้วนะ สาวบ่เคยยิบแยงจักเทื่อได้หำไปอยู่หน้าก็มีแต่ถาพ่อกับถาแม่เพิ่นยิบ ยันบ่ถึก
ติดกันในชื่อนั้นได้อยู่เนาะ
พอย่าว่าทำผู้ยิ้มหายได้คืนนี่แล้ววะ
ใช่บนนี้
หึ
อืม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 บานเลย
ลมปิวมา
เจ้าพุทธน้องติดเรียกตายบ่
ตะกี้พุ่นเด้ ของงามเนาะหมองนี้มันถือโคมนะมันบ่สุกมันยัง บ่เต็มที่
เอ้าไอ้ หมูขุดจูบแล้วไปแล้วอ่ะ
มาเริ่ม
สรุปแล้ว
อ๋อ ตายาง ตายางแบบพวกเขาเนี่ย
ยากค่ะ
อืม สบายดีฮัม
แย่งแบบ
โดย
แย่งใช้แบบแบบนี้ ยังแบบนี้ เนาะ นี่มันเป็นหมอก็ได้
แบบ มันมีเข็มมีหยังบ่ ไล่ก็บ่มี
เว้น
บ่ไล่เข็มหยังก็มีบ่
อืม
อ้าว สายฟ้าบ่ให้สาวยิ้มให้เฮ็ดจะตอกนี่ยิ้มนะ <laughs> แต่
มีอย่างที่เป็นนี้ได้
แต่เพิ่นสิชื่อมาให้น้ำลังบ่ฮัม
เอาใส่นี่
อืม
ยายเชือก
เอาเก็บอะไรมา
พอยาวบ่ว่างอันพอยาวเราว่างก็ซื้อเอามาให้เรายิ้มหาได้อยู่แล้ว เราเฮ็ดเวียกเราเนาะ ว่างให้ปูวงนี้ได้เนาะวางเข่าเพราะว่ามันหล่น อืม มัดรอบเดียวบ่หามเข่านะ
เจ้าบอกเราจะคืน
บอกคือเก่าได้บ่มีนะบ่มีอันละลายบ่มีเข็ม
แล้วนะ คนสามารถได้
มัดรอบเดียวรอบเดียวเลยบ่หาม โอ้แบบว่ายังสิปั่นเครื่องใหญ่อยู่เนาะ ว่าแล้วหิวมากเลย
รุดแบบนี้
ยังบ่แห้งบ่ทางนั้นหาม โอ้ยังบ่แห้งเดี๋ยวหยุดก่อน โอ้หาสิเกี่ยวเมื่อวานนี้
มัดยังไม่ได้
อ๋อ
<laughs>
ได้โทรศัพท์ใหม่คืองามงามเลย
อืมฟัน เปลี่ยนกับสาวอ่ะ
ฮะเปลี่ยนกันบ่
หน้าจอแตกก็ได้ติ
เอาเนี่ย แตกมันน่ะ เปลี่ยนบ่ เอ๊ะ แตกไปเนี่ย
อืม
มันจะแตกขนาดนั้น
แต่ละเครื่องหน้าจอแตกว่าอะไร
มันสิโต ของรุ่นของแท้ของตัวนี้ครับ
แล้วมัดบ่ได้ก็มีแต่มีเกี่ยวเดี๋ยวไปซอยดุ้งพุ่นได้กอเข่าซอยเรา ลุงเราลุงเราก็เข่าผู้เดียวเราแต่เช้าพุ่นบ่
เปลี่ยนกันบ่
อืม
ลองขึ้นมา
เจ้าน่ะมัด
เปลี่ยนกันกับของเจ้าปะ แม่ มีเงินใส่
อันนี้ห้องเกี่ยวห้องมัด คนกับคนมานั่งเบิก
บ่เล่นเงินนำ
ใคร
นี่
นี่แล้ว
นั่งนี่บนต้น
เออบอก
เห็นจะมาแล้วก็แล่นนะมัน
แกะเบิ่งมันก็บ่มีเลยแต่นำ
บอกน้องเอาแน่หามไว้ บอกคอยสอนน้องเอาแน่น้องบ่ฮู้น้องยังน้อยอยู่ ถ้าเฮาเว้าแห้งได้น้อยน้องน้อยใจแล้วงอนดไห้ ดีอยู่เถียงนะ
แล้วไอ้ปะมีไปจักไปทางใดเด้
เออ คอยเว้าน้องแล้วคอยอ้ายแน่อ้ายก็เมื่อย
ว่าฟังกันแม่ตอกคนเด้อติ
เขาบอกเป็นเศร้ามันยังสอบ เขาบอกให้จมจม
อืมบอก บอกบ่ฟังก็ไม่เสียใช้ก้นโลด
บ่แม่นบ่ ฮะ แม่นบ่อ้ายบ่นะอ้ายบ่
จมด้วยนะเขาบอกจ้ะ
หือ บ่ได้ปะ
อืม
อ้ายบอกกับอ้ายอ้ายบ่ใช่
แล้วกินข้าวเที่ยงกินพร้อมพอสร้างเด้อสาวซื้อปีกมาอยู่นำพอสร้าง
ได้สั่งมา
เออ <laughs> เลยกระเป๋าดิ
ใครจะซื้อให้ เฮ้ย ดี เรา
ถ้าเขาเจ้าลอกคายนั่นเขาเจ้ายีบแล้วนั่นน่ะ ถ้าคนลอกคายรถจักรอะไรมาทงมี
แม่ จับได้เลย
ว่าเพิ่นบ่รับให้เพิ่นบ่รับเล่นให้จักนะเพราะว่ามันมันมัน มันใหญ่
มันปูเลยแล่นตื้อ
บ่บ่ได้ ป้ากระลมทะเลบาด
มีได้ยังว่ามีได้มีเก็บว่ายิบ
ลองแก้บังดูหำจากโลอันก่อนนะ แก้ก่อนแล้วมันสิพื้นตัวทีบเนาะ
มันจริงแก้แล้วต้องยิบเลย
บ่แก้ก็อย่าสหามันบ่มีเข็ม
แกะเออ
แก้เบิ่งแล้ว
เออแกะ
อืม
เอาของ
โอแก้แก้เบิ่งว่ายังบ่ได้ยิ้มหันบ่
คำว่าบ่นั่นเจ้าก็จะได้ไว้ที่รับออกเลย
บ่อย่างน้อยถ้าเอาไว้ก็เฮาได้ปูแยงไว้ก็ใครอยู่
ยังว่า
พอได้อันน่ะเครื่องเพิ่นมาปั่นน่ะมันเหี่ยลงพื้นเฮาก็อยู่น้ำแยงเฮาได้ข้าวเฮา ถ้าไว้สิมันหล่นนะ ใส่ฟ้าเด็กน้อยคนซัก <coughs> จับโยนลงโยนใส่โยนใส่เหี่ยไว้ได้เนาะสายฟ้าเนาะ
ม่วนนะติ
<laughs>
มีแต่ว่าม่วนบ่
บ่ขึ้นไปขี้เองกับบุญนะติ
มีแต่ว่าม่วน
อืม
เอายังกดน่ะ คือรถ
หิวเอาเนี่ยบ่หาม
แบกใส่อันนี้อันสาดน่ะ
อืม
สาด แล้วก็แบกใส่แล้วก็แบกแล้วก็แบกมา
คุณทีวีมันยังบ่แห้ง เพราะว่ามื้อนี้หันฝนสิลงบอกลูกนี่อย่าเกี่ยวลายเด้อเถอะ โยกก่อนเด้อ เขียวมาหันกับเจ้าเล่นกู้เขาใส่เซลอยู่
นี่บอกแล้วไหม
ละ
เดี๋ยวรถ
เชื่อเอาเนาะ
โอ้ยมันบ่พอว่านั่นหรอกฝนตกยามนี่
แม่นะ ไปไปทางทางทางอีสาวสิไปหาทางพ่อย่าแป๊บนึงเด้อ จะนางดิ่นก่อน อ่ะสบายดีป้าลุงเด้อล่ะ โดย ฮะ เอาป้าเน่าแล้วไปน้ำพอละ
ก็ไปนั่นปะ หาภาพปะ
เอาน้ำพ่อย่าจักหน่อยเนาะ ก็ แบ่งแล้ว น้องคนละคนเขาคนน้ำ คนแล้วแล้วให้นี่ โอ้เดือนบหนาวเนาะ เฮาโหลดหนาวได้เฮานะ
ว่ายเป็นมากอะอาบน้ำแล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยว
ฮะ อืม ไปสันหอยพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอ จบคลิปไปก่อนเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงและก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกๆท่านที่ได้สดซอยทางครอบครัวของน้อง บุญทวีกับน้องสายฟ้าเข้ามา ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนเด้อเลยผู้โยนกับแมว ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่ ใจดีเนาะอยากสดซอยทางน้องๆเข้ามาอีก เรื่องเป็นพวกบงกบ เนาะ โอ้โหบงกบด้วยว่าเฮทรายดินบล็อกควายพี่น้องเลยตอนนี้ดินบล็อกก็ยังขาดอีกหลายอย่างอยู่เนาะ ก็สามารถติดต่อมาทางสบุนได้หรือว่าทางช่อง ในทีมงานของเฮาหรือว่าทางไหนก็ได้แล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่สะดวกเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี